สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ รายการเพื่อนคนนอนดึกประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม มาอีกครั้งครับมาแบบไม่ได้ตั้งใจ ตอนแรกว่าจะไม่มีรายการนี้วันนี้เนื่องจากยังเหนื่อยอ่อนเพลียจากการนอนดึกหลายวันนะครับ แต่ว่าวันนี้นอนไม่หลับก็ มาจัดรายการทำคลิปเป็นเพื่อนคนนอนดึก อีกแล้วครับท่าน คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ที่นอนดึกครับ ดึกดื่นยังเล่นเฟซเล่นไลน์ดูโทรศัพท์ดู ยูทูบ ดูนั่นนี่อยู่ยังนอนไม่หลับก็มาดูคลิปนี้ครับ และ เหมาะสำหรับคนที่ยังทำงานกลางคืนอยู่อยู่เวรอยู่ยามหรือทำงานอะไรก็แล้วแต่ซึ่งเป็นงานกลางคืน ก็ รายการนี้จะมาเป็นเพื่อนกับท่านมาพูดมาคุยให้ฟังแล้วก็เปิดเพลงให้ฟังบ้างครับตามสมควร วันนี้จะคุยเรื่องผู้สูงอายุอย่างเดียวครับ เรื่องผู้สูงอายุนะครับวันนี้จะคุยในหัวข้อ ปฏิบัติการเปลี่ยนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจากเดือนละหกร้อยบาทเป็น หนึ่งพัน ไปเป็นบำนาญผู้สูงอายุนั้น บอกท่านผู้ชมนะครับว่ายังมีอยู่ ยังมีกระบวนการนี้อยู่ แต่จะทำได้สำเร็จหรือไม่นั้นอันนี้น่าสนใจและน่าติดตามว่ามันมีวิธีการทำยังไงและมันจะสำเร็จยังไง นะครับ ก่อนที่จะไปถึงเรื่องนั้น ฟังเพลงแรกครับเป็นเพลงที่ผมร้องเองครับดอนพรบำเพ็ญร้องเอง เพลงมีชื่อว่าเจ้าไปยามอ้ายจน จบจากเพลงนี้มาคุยกันต่อครับเรื่องผู้สูงอายุ จะไปยังไงมายังไงจึงจะเดินทางไปสู่การมีบำนาญ สามพัน บาทได้ครับ
เจ้าจากอ้ายไป หัวใจอ้ายเจ็บเหลือเกินย้อนอ้ายจนขาดเงิน น้องเมินเดินหนีห่างไกล วันที่เป่าเบนคนเคยเป็นแฟนมาตัดเยื่อใย ทิ่มความซ้ำไว้ให้ เจ็บอกใจเหมือนตายทั้ง เป็น เมื่ออายหมดทางน้องนางก็ มาจากลา หักอายคงเบิดค่า หรือว่าเพราะกรรมเพราะเวร ลืมสิ้นไมตรีเจ้าจึงจากนี้ไม่ห่วงเนื้อเย็น ฮักสองเฮาลำเค็นเจ้าสาวเป็นกำลังแรงใจ หากต้องเบิดค่าเพียงเพราะว่า อ้ายจนดำคักแท้ ใจหน้ามน น้องทนรวมทางบ่ไหว คืนวันเก่าก่อนน้องยังป้อนคำหวานช่ำใจ บอกรักกัน ตลอดไป จะอยู่ในทุกๆเหตุการณ์ หวังเจ้าคืนมาซับน้ำตา อีกสักวันยานบ่มี มือนั้น ยานฝันกับจริงห่างไกล คงไม่คืนมาร่วมวันเวลาร่วมสารต่อใจ น้องเลือกเส้นทางใหม่เจ้าจากไปเมื่อยามอายจน หากต้องเบิดค่าเพียงเพราะว่า อ้ายจนดำคักแท้ ใจหน้ามน น้องทนรวมทางบ่ไหว คืนวันเก่าก่อนน้องยังป้อนคำหวานช่ำใจ บอกรักกัน ตลอดไป จะอยู่ในทุกๆเหตุการณ์ หวังเจ้าคืนมาซับน้ำตา อีกสักวันยานบ่มี มือนั้น ยานฝันกับจริงห่างไกล คงไม่คืนมาร่วมวันเวลาร่วมสารต่อใจ น้องเลือกเส้นทางใหม่เจ้าจากไปเมื่อยามอายจน
เพลงเจ้าไปยามอ้ายจนที่ฟังไปเมื่อกี้นะครับก็ พอเป็นเพลงที่จะ ติดชาร์ตได้ไหมครับ ดนตรีที่ท่านฟังไปเมื่อกี้นี่เป็นดนตรีทำด้วยคอมพิวเตอร์ทั้งนั้นนะครับ อาจารย์นักดนตรีเขาทำเป็นดนตรีทดลองให้ร้องไปก่อน หลังจากนี้ อาจารย์นักดนตรีเขาจะทำดนตรีจริงๆให้ ใส่เครื่องดนตรีจริงๆบันทึกเสียงจากเครื่องดนตรีจริงๆทำเป็นดนตรีเสร็จ ผู้ร้องเพลงจึงจะไปร้องเพลงนี้ใส่ แล้วก็จะถ่ายทำเป็นมิวสิกวิดีโอมาให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ฟังแต่ในกระบวนการต่อไปนั้นยังพิจารณาอยู่ว่า คุณดอนพรบำเพ็ญจะร้องเองหรือเปล่าหรือว่าจะให้นักร้องหนุ่มๆหน้าตาดีๆเสียงดีๆไปร้องแล้วก็ทำมิวสิกวิดีโอมาอันนี้ทีมงานยังคิดกันอยู่ครับ แต่ว่า ก็น่าสนใจครับ น่าสนใจตรงนี้ถ้าคุณดอนพรบำเพ็ญร้องเอง ข้อเสียก็คืออายุมากหน่อย แต่ว่าเวลาถ่ายทำวิดีโอมันหน้าตาไม่หล่อแล้วอาการก็ มันก็ไม่เหมือนนักร้องหนุ่มๆหน้าตาดีๆร้องนะครับ แต่ว่านักร้องหนุ่มๆ ทุกวันนี้ที่เราจะสรรหามาร้องเพลงเนี่ยเขาร้องเพลงลูกทุ่งไม่ค่อยเป็นนะ ทำลูกคอแบบลูกทุ่งขนานแท้ไม่เป็น แต่ข้อดีเขาหล่อและเวลาถ่ายทำมิวสิกวิดีโอมันจะน่าดูขึ้น นะแต่อย่างไรก็ดีมิวสิกวิดีโอก็คงจะ ดาราที่จะมาแสดงเป็นตัวเอกในมิวสิกวิดีโอนั้นก็จะต้องคัดสรรให้ เป็นระดับบ้านๆนะเป็นหน้าใหม่ทั้งนั้นหนุ่มๆสาวๆรอดูครับ เอาละครับเรื่องผู้สูงอายุต่อกันครับ ก็คืออย่างนี้เอาสั้นๆเลยให้ได้ใจความสำคัญตอนนี้ประเทศไทยของเราเนี่ยผู้สูงอายุได้เบี้ยยังชีพหกร้อยถึง หนึ่งพัน บาทเป็นไปตามกฎหมายพรบผู้สูงอายุพศ สองห้าสี่หกครับ แต่ทีนี้ถ้าจะเปลี่ยนจาก เบี้ยผู้สูงอายุไปเป็นบำนาญผู้สูงอายุนี่จะต้องออกกฎหมาย หรือแก้กฎหมายเดิมที่มีอยู่ นะครับที่ผ่านมานะครับเครือข่าย กลุ่มประชาชนเครือข่ายเพื่อรัฐสวัสดิการนะครับเขาเข้าชื่อการเสนอร่างพรบ บำนาญแห่งชาติเข้าไปเพื่อจะให้ผู้สูงอายุได้บำนาญแห่งชาติปรากฏว่าสภาผู้แทนราษฎรก็รับเรื่องไว้และตรวจสอบกระบวนการการ เสนอพรเสนอกฎหมายโดยภาคประชาชนทุกอย่างก็เป็นไปตามกฎหมายหมดถูกต้อง แต่ว่าการจะออกกฎหมายใดๆก็แล้วแต่ถ้าเป็นกฎหมายที่ใช้เงินงบประมาณหรือพูดภาษากฎหมายก็คือเป็นกฎหมายการเงินจะต้องถูกสภาผู้แทนจะต้องส่งร่างนี้ไปให้นายกรัฐมนตรีรับรอง ถ้านายกรัฐมนตรีรับรองและส่งเรื่องกลับมาให้สภาผู้แทนออกกฎหมาย สภาผู้แทนราษฎรก็จะออกกฎหมายได้ถ้าออกกฎหมายสำเร็จผู้สูงอายุก็จะได้บำนาญ สามพัน แต่ปรากฏว่า เรื่องนี้จบไปแล้วนะครับท่านผู้ชมผู้ฟังทางบ้านจบไปแล้ว นะ ก็คือนายกไม่เซ็นแล้วร่างที่กลุ่มเครือข่ายประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการเสนอเข้าที่ เสนอไปยังสภาผู้แทนราษฎรและสภาผู้แทนราษฎรได้ตรวจสอบและส่งต่อไปยังนายก มีข่าวล่าสุดว่าเมื่อเดือนกุมภาพันธ์หกสี่ที่ผ่านมานี่เองนายกไม่เซ็นแล้วนะครับเมื่อนายกไม่เซ็นแล้วเป็นยังไงครับกระบวนการที่จะเปลี่ยนเบี้ยยังชีพเป็นผู้สูงอายุ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหกร้อยถึง หนึ่งพัน เป็นบำนาญผู้สูงอายุจบหรือยังครับ ยังครับถึงแม้ว่านายกจะไม่เซ็นร่างนั้นแต่ก็ยังมีร่าง อีกร่างหนึ่ง ที่ยังเหลืออยู่ที่เสนอโดยสภาผู้แทนราษฎร เรามาฟังต่อกันว่าปฏิบัติการเปลี่ยนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหกร้อยถึง หนึ่งพัน ไปเป็นบำนาญผู้สูงอายุยังมีอยู่ครับยังไม่จบมันเหลืออะไรครับ และเป็นไปได้ไหมที่นายกจะให้ออกกฎหมายเซ็นรับรองหรือจะเป็นไม่ได้เป็นไปไม่ได้ ก็ต้องติดตามกันต่อไปครับก่อนที่จะไปถึงเรื่องนั้นเรามาฟังเพลงจากเพลงดีๆจาก นักร้องท่านหนึ่งครับตอนนี้เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับเรา จะติดตามประวัติท่านมาให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับรู้อีกครั้งว่าท่านเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนอยู่โรงเรียนชื่อโรงเรียนอะไรนะครับ อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับตอนนี้ท่านอยู่จังหวัดศรีสะเกษท่านก็ร้องเพลงลงใน ยูทูบ ไปหลายเพลงเพลงท่านดีทั้งนั้นเลยนะดีทั้งนั้นเลยน่าฟังนะ น่าฟังยกตัวอย่างเพลงในคลิปก่อนที่เราให้ดู เพื่อนคนนอนดึกในคลิปก่อนที่เราให้ดูให้ฟังไปก็คือเพลงช้ำรักจากเต่างอยนะครับวันนี้เราจะ เอาเพลงเกี่ยวกับครูเพราะท่านเป็นครู นะครับเลยจะเอาเพลงท่านมาให้ฟัง ชื่อเพลงครูผู้มีแต่ให้ครับจาก จากชิดณรงค์วงศ์ชัยภูมิ เชิญฟังครับ ครูผู้มีแต่ให้ครับ
คำว่าครูคือผู้ที่มีแต่ให้ ให้ความเมตตารักใคร และให้ความรู้วิชา รักสิทธิ์ของตน ทุกคนเทียมกันทั่วหน้า ดุจบิดรมารดา เมตตาอาทรห่วงใย คำว่าครูคือครูทั่วทั้งธานี ไม่ว่าใครหรือผู้ดี เศรษฐีหรือจนเข็นใจ รัฐมนตรี นายกกำนันผู้ใหญ่ ไม่ว่าตำแหน่งอะไร ใครๆก็ศิษย์ของครู ครู ไม่มีพิษภัย ดุด่าว่าไปอบรมศิษย์ให้ชั่วดีควรรู้ เงินเดือนน้อยนิดก็ต้องสอนศิษย์ตามหน้าที่ครู ขออย่าพูดจาลบหลู่ว่าอาชีพครูตามต้อยเกินไป ครูทุกคน อุทิศตนเหมือนเรือจ้างสอนศิษย์ให้รู้ทุกอย่าง เปิดทางวิชาเลี้ยงกายลูกท่านหลานคุณ ได้ทุนชีวิตมากมายครูทุกคนชื่นใจ เมื่อเห็นลูกศิษย์ได้ ดี ครูทุกคน อุทิศตนเหมือนเรือจ้างสอนศิษย์ให้รู้ทุกอย่าง เปิดทางวิชาเลี้ยงกายลูกท่านหลานคุณ ได้ทุนชีวิตมากมายครูทุกคนชื่นใจ เมื่อเห็นลูกศิษย์ได้ ดี
คุณชิดณรงค์วงศ์ชัยภูมินี่ก็เป็นผอ.โรงเรียนเดี๋ยววันหลัง รายการเพื่อนคนนอนดึกจะ เอาประวัติท่านมาให้ดูว่าท่านอยู่โรงเรียนไหนตอนนี้นะครับและปัจจุบันนี้ยังร้องเพลงอยู่ไหมยังรับงานร้องเพลงไหมและยังจะมีผลงานเพลงลง ยูทูบ มาเรื่อยๆไหมนะครับซึ่ง ก็น่าสนใจนะครับท่านนี้เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเสียงก็ใช้ได้นะครับตามที่ฟังเพลงมาเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้นะครับ ร่างพรบผู้สูงอายุนะครับที่ จะต้องผ่านการรับรองโดยนายกรัฐมนตรีก่อนสภาผู้แทนจึงจะออกกฎหมายได้นั้นปรากฏว่านายกรัฐมนตรีไม่เซ็น ไม่รับรองมาถ้าติดตามข่าวทางเพจบำนาญแห่งชาติก็จะรู้ว่า มันไม่ใช่ร่างเดียวนะครับหลายร่างนายกไม่เซ็นสักร่างอ้าวประมาณนั้นตามที่เราติดตามข่าวนะครับ แต่ล่าสุด ก็มีอีกร่างหนึ่ง ซึ่งถูกเสนอไปยังสภาผู้แทนราษฎรแล้ว นะครับ ก็คือกะร่าง แก้ไขกฎหมายเดิมทีนี้ เขาไม่ไปยกร่างกฎหมายใหม่แล้วแต่แต่ว่าเขายกร่างเกี่ยวกับ ร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติมจะแก้ไขกฎหมายผู้สูงอายุเดิมที่ใช้อยู่กันทุกวันนี้ครับก็คือกฎหมายผู้สูงอายุที่ใช้กันอยู่ทุกวันนี้ก็คือพรบผู้สูงอายุสองห้าสี่หก เบี้ยยังชีพที่ผู้สูงอายุได้รับหกร้อยถึง หนึ่งพัน อยู่นี้ก็เป็นไปตามกฎหมายพรบผู้สูงอายุสองห้าสี่หกตอนนี้จะแก้ จะแก้พรบผู้สูงอายุ จะแก้เป็นบะ ก็แก้เยอะอยู่นะครับแต่เนื้อหาสาระหลักที่จะแก้ก็คือจะเปลี่ยนเบี้ยยังชีพที่ผู้สูงอายุรับอยู่หกร้อยถึง หนึ่งพัน นี่ ไปเป็นบำนาญส่วนชื่อบำนาญอะไรต้องไปดูในรายละเอียดในร่างพรบเขาตั้งชื่อว่าอะไรบำนาญทั่วหน้าผู้สูงอายุหรือเปล่าแล้วก็ ก็ไม่ได้บอกว่า สามพัน นะครับบอกว่าผู้สูงอายุ จะต้องได้รับรายได้รายเดือนตามพรบที่แก้นี่ครับ เป็น เป็นรายเดือนในรูปแบบบำนาญ เดือนละไม่ต่ำกว่าเส้นความยากจนเขาบอกซึ่งเส้นความยากจนปัจจุบันนี้ สองพันเจ็ดร้อย กว่าบาทนะครับก็ไม่ถึง สามพัน แต่อย่างไรก็แล้วแต่เส้นความยากจน ก็จะมีการปรับปรุงทุกสามปีกฎหมาย ร่างพรบที่เขียนแก้กฎหมาย ผู้สูงอายุพศสองห้าสี่หกนี้ก็เขียนปรับไว้เหมือนกันว่าผู้สูงอายุจะต้องได้เงิน ไม่น้อยกว่าเส้นความยากจนนะครับเสร็จแล้ว อัตรา เงินเส้นความยากจนนี้นะครับจะมีการปรับปรุงทุกสามปี ซึ่ง การแก้ไขเพิ่มเติมร่างพรบผู้สูงอายุสองห้าสี่หกนี้ขณะนี้อยู่ในสภาผู้แทนราษฎรกำลังอยู่ในขั้นตอนการรับฟังความคิดเห็นของฝ่ายต่างๆท่านผู้ชมก็สามารถไปแสดงความคิดเห็นได้นะครับเราจะแนบลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แรก กดเข้าไปก่อนก็จะเป็นเพจบำนาญแห่งชาตินะครับ เสร็จแล้ว เมื่อกดเข้าไปเพจบำนาญแห่งชาติแล้วเขาจะมีข่าวอยู่ในนั้นข่าวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับ เปลี่ยนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นบำนาญล่าสุดนี่แหละแล้วก็จะมีลิงก์ให้กดเข้าแสดงความคิดเห็น ร่างพรบ ร่างเปลี่ยน ร่างปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมพรบผู้สูงอายุสองห้าสี่หก นี่แหละครับก็ไปแสดงความคิดเห็นได้นะครับ เอาละครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับก็ยังถือว่าผู้สูงอายุจะเปลี่ยนไปเป็นบำนาญนั้น ยังมีอยู่นะซึ่งสุดท้ายแล้ว ยังอยู่ในกระบวนการรับฟังความคิดเห็นจาก ท่านผู้ชมผู้ฟังทางบ้าน ทุกคนประชาชนทุกคนทั่วไปสามารถกดลิงก์และก็กดเข้าไปแสดงความคิดเห็นได้ที่คอมเมนต์แรกนะครับเมื่อคอมเมนต์แรกแล้วอ่านในเพจนั้นก็จะมีลิงก์ในเพจอีกครั้งหนึ่งแล้วกดไปแสดงความคิดเห็นในร่างพรบผู้สูงอายุนะครับ ก็ เมื่อผ่านกระบวนการนี้ไปแล้วนะครับเมื่อผ่านกระบวนการนี้ไปแล้ว ก็จะ ก็จะเป็นกระบวนการ ส่งร่างนี้ไปให้นายกรัฐมนตรีรับรองร่าง หากนายกรัฐมนตรีรับรอง จึงสภาผู้แทนราษฎรจึงจะออกกฎหมายได้ต่อไป โอกาสที่ผู้สูงอายุจะได้เป็นบำนาญก็มี แต่ว่า โดยสรุปถ้าหากนายกรัฐมนตรีส่งไปยังนายกรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีไม่รับรอง ทุกอย่างก็จบ แม้ว่าจะมีการปฏิบัติการที่จะเปลี่ยนผู้สูงอายุเปลี่ยนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ไปเป็นบำนาญมีกระบวนการดำเนินการไปอย่างไรก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วถ้านายกรัฐมนตรีไม่รับรองทุกอย่างก็จะจบเราก็ยังคงติดตามกันต่อไปว่าเมื่อไหร่นายกรัฐมนตรีจะรับรองสักที ถ้านายกรัฐมนตรีรับรองประเทศไทยก็จะได้ออกกฎหมายผู้สูงอายุใหม่ แก้ไขเพิ่มเติมพรบผู้สูงอายุสองพันห้าร้อยสี่สิบหกถ้าแก้ไขเพิ่มเติมสำเร็จบัดนั้นผู้สูงอายุก็จะมีโอกาสได้เป็นบำนาญนะครับนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารของผู้สูงอายุที่มีอยู่ในณช่วงนี้ครับ ก่อนจากกันวันนี้ครับปิดท้ายรายการด้วยเพลง ดาวบ้านดอนครับเป็นของอาจารย์ดาวบ้านดอน ให้ฟังยาวๆเลยครับ สองกลอนลำติดต่อกันเป็น น่าฟังมากฟังให้จบนะครับแล้วท่านจะมีความลึกซึ้งกับผลงานเพลงทางด้านอีสานของคุณพ่อดาวบ้านดอนครับแล้วกลับมาพบกันใหม่กับรายการเพื่อนคนนอนดึกในวันต่อๆไปครับ สำหรับวันนี้ อย่าลืมฟังเพลงของคุณพ่อดาวบ้านดอนให้จบนะครับแล้ว ลากันตรงนี้ครับสวัสดีครับ
งามแท่นอนอลา สิบบ้านตาโอ้ยห้าบ้านเลย เจ้าชื่อเรียงเสียงไร บ้านอยู่ที่ใดบอกอายซื่อซื่อ มากลายไอ้จังตามตือ เว้าซื่อซื่อจากใจอายเด้อ อยากเอาไปนอนสอนเอาไปซ่อนนอนแนบขะเนย ได้อายเจ้าสิสำบายพ่อตาแม่ยายที่สุขสบาย บ่ให้เจ้าเฮ็ดหยังเลยท่านใดเป็นเคยพ่อเจ้าจังว่าท่านใดเป็นเคยแม่เจ้าจัง ว่า รวยรวยรวยแล้วน้อง รวยรวยรวยแล้วน้องพี่ขอรับรองด้วยเกียรติเลยนะ เดี๋ยวนี้พี่ดาวเป็นเสีย เดี๋ยวนี้พี่ดาวเป็นเสียบ่แม่นเสียโอ้ยบ่แม่นเสียธรรมดา รถไฟฟ้าสนามหลวงตึกใบโยก บ่แม่นโกหก ดอกเด้อน้องของเสียดาว โอ้แม่น้องสาวแต่ดาวเทียมกะของอาย อุก ใจหลายหลายบ่มีคน ใส่เงินซอย มีบ่น้อยเงินสดดะตื่นฝากไว้เป็นหมื่นล้านการขาดสาสายคนจังอาย ไว้จังอายบ่อึดอยู่อึดกินแต่ถ้ากินยืมไป ก็ได้บ่ทันหู ลองมาดูให้มันเห็นกับตา ที่พูดมาเท็จจริงกันหนอ ตัดสินใจได้เลยอย่ารอจะได้ไปขอน้องมาทำเมียเอากับเสีย กับเสียบ่มีเสียดอกบุญที่ได้บุญอีกตำท่านได้จังชายท่านได้อาย ได้อายไปลำน้ำพาคงบ่มีปัญหาเรื่องใดที่พากลุ่ม กลุ่มใจเฮ็ดหยังเฮามีกะตังเฮ็ดหยังกะคือ แหวนกะเต็มมือ ซอยกะเต็มคอ คันเจ้าบ่พ่อ ที่ซื้อเพชร เมโตโต ซื้อเบนโก เบนโกตากลมรุ่นไม่ให้แม่ยายนั่งเล่นให้พ่อตานั่งเล่นแรงเศร้าสู่วัน ต่อจากนั้น ไว้จากนั้นไปกราบท่านหลวงตาบัวทำบุญเลยชั่วชั่ว น้อยเดียว จากสีปลา นเฮ้อ บ้านอายอยู่เมืองยโสธร เมื่อแต่ก่อนปลูกผักและฟักแฟง ราคามันไม่ค่อยดีมันไม่ค่อยดีเพราะว่ามีคู่แข่ง เลยจำต้องขาดทุนคิดจนหัวหมุนหมดเงินกระเป๋าแห้ง ก็เลยมาปลูกบักเวอร์ขาย แม้สบายพอขายดิบขายดี โลหนึ่งได้กำไร คิดมาคิดไปเดือนละสามหมื่นสี่ จนมีเงินมีทองมีบ้านมีรถปิกอัพไว้ขี่ อยากชวนน้องมาขายบักเวอร์เอาไหมเธอจะได้เป็นเศรษฐี มีมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอลำไยลิ้นจี่ เราต้องรวยแน่นอนมามางามงอนมาอยู่กับพี่ จะพาน้องไปเที่ยวเมืองนอกกินฮอทดอกหมูแฮมเบเกอรี่ ไปทัวร์ยุโรปคุณเดอสวิตสเวอร์เยอรมนี แล้วไปเที่ยวเกาะเขาลูนไปฮันนีมูนสองคนกับพี่ อยากชวนน้องมาขายบักเวอร์เอาไหมเธอจะได้เป็นเศรษฐี มีมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอลำไยลิ้นจี่ เราต้องรวยแน่นอนมามางามงอนมาอยู่กับพี่ จะพาน้องไปเที่ยวเมืองนอกกินฮอทดอกหมูแฮมเบเกอรี่ ไปทัวร์ยุโรปคุณเดอสวิตสเวอร์เยอรมนี แล้วไปเที่ยวเกาะเขา ลูนไปหันนิมูลสองคนกับพี่ อยากชวนน้องมาขายบักเวอ มะเวอเป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง ลูกใหญ่กว่ามะนาว แต่เล็กกว่าส้มโอ ที่อื่นไม่รู้เขาเรียกอะไรบุ แต่บ้านผมเรียกบักเวอ หรือว่าบักเวอนั่นล่ะ